เอ๊ะ บ้านหลังนี้เราก็ไม่ได้อยู่ จะให้เขาเช่าเท่าไหร่ดีนะ
มาทำเลย จะกรีดทำไมเนี่ยจะกรีดทำไมเนี่ย สวัสดีครับผมบริษัทเด็กยิ้มจำกัดมหาชนผมทาวินรับสายครับผม
ช่วยด้วยค่ะผีหลอก
ฮะผีอาละวาด คุณผู้หญิงใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันถอยออกมาห่างๆจากมันคุณผู้หญิงโทรมาถูกที่แล้วครับบริษัทเราจะรีบไปจัดการให้ไวที่สุดเลยครับ
ค่ะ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 รีบมานะคะรออยู่
พวกเรางานเข้า
ฮู้
เด็กยิ้ม
เอ๊ะพี่ทาวินป้าเขาเป็นอะไรอ่ะ
หรือว่าเรามาไม่ทันป้าแกเลยโดนผีเข้า
เดี๋ยวพี่พิสูจน์เอง นี่น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ โอมเซมากุเตเซมากุเตเซมากุเตเพียง โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห อ้าวคนนี่ ป้ามาเดินผีเข้าสิงชัวร์
ก็ไม่ใช่นะสิ จะมาโดนก็น้ำมนต์เธอนี่แหละ เต็มเต็มจะมาโดนก็น้ำมนต์เธอนี่แหละ เต็มเต็ม
นี่
ยายออกไปข้างนอกก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวที่เหลือพวกเราจัดการเอง
ฮะ เทปนี้ยายเลยเหรอ
ออกไปเถอะยายเดี๋ยวโดนผีเข้าสิง
ไปก็ได้
ยายป้ามหาการ พวกเราผีไทยเตรียมทำพิธี โอเซมากุเตเซมากุเตเพียงเพียงเพียง
พอแล้วตาลาย
มาทำไรไม่เคยใช่ไหม ออกไปจากบ้านนี้เดี๋ยวนี้
ไม่ออกทำไมต้องออก
เออ นั่นสิ ทำไมต้องให้น้องเขาออกล่ะ
เออใช่นั้นพวกเรากลับ
เดี๋ยวก็เราเป็นบริษัทกำจัดผีไง
เออใช่ งั้นพวกเราลุย
เซ
มา
กลัว
เตะ
จะดีเหรอ พวกเรา ลุย
รวมพลังอีกครั้งหนึ่ง
เซ
มา
กลัว
เตะ เอ๊ะกาญจนาภาทำไมมันไม่เป็นอะไรเลย
ข่อยสิฮู้บ่
เอ๊ะนี่มันผีจีนนี่
เอายังไงกันดี ทาวิน ทาวิมล
ลุยสิ เอายังไงดีล่ะพี่กาญจนาภา
งั้นตีมันพร้อมๆกันเลย ทาวิมล
เดี๋ยวมันอยู่ข้างล่างนี่
ทาวิน ทำยังไงดี ทานวิมล
เราต้องไล่ผีออกจากร่างพี่ทาวินก่อน
อย่างนี้ต้องเจออุปกรณ์ไล่ผี
จะออกหรือไม่ออก
ไม่ได้กินแล้วหรอกยายหมูตอน อะไร
ยังเหลืออีกคนนึง
เออลืมไป
เอาไงต่อดีคะพี่กาญจนาภา ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้ พี่ทาวินจะโดนขโมยร่าง
ของเล็กมันไม่ชอบ มันต้องจัดของหนักๆ ทาวิมนยาศักดิ์สิทธิ์
ได้ค่ะพี่กาญจนาภา เป็นไงบ้างพี่ทาวิน
เกือบแย่เหมือนกัน
ทาวิน ทาวิน
โอ้โห น้ำอะไรของเธอเนี่ยเค็มมากเลยกาญจนาภา
อ้าว แสดงว่ากลับมาเป็นทาวินเหมือนเดิมแล้ว
พวกเราอัญเชิญ ปรมาจารย์ตักหมอ
อย่างนี้ต้องเจอยาศักดิ์สิทธิ์หมอซาน จะลุกไม่ลุก
ลืมไป
เซ่มา
บัว
เต้
ดื้อนะใช่ไหม ต้องใช้ความรุนแรงถึงจะยอมใช่ไหม อย่าทำผมเลยครับ ผมโดนบังคับมา อย่ามาโกหกนะ ลิ้นมากขนาดนี้ใครจะมาบังคับ
ข้าเอง ถ้าไม่มีพวกแก ข้าก็จะได้ครองโลก
เอ๊ะ แล้วทำไมเมื่อเช้านี้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ถึงใช้ไม่ได้ผลล่ะ
โอ๊ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห ก็ข้าคือปีศาจไม่ใช่ผี
เอาละสิ กว่าจะปราบเจ้าผีเด็กเร่ร่อนตัวนี้ลงได้ เล่นซะแทบแย่เลย แถมสุดท้ายยังเป็นแค่กับดักของนางปีศาจร้าย และแบบนี้นักปราบ Ghost จะรอดหรือไม่ เทปหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ อย่าลืมกดแชร์และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
น้องๆ หนูๆ ถ้าชอบใจละครช่องเราก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าอยากดูเดอะแก๊งสามารถชมทางช่อง V คิสมายได้เลยนะคะ ถ้าอยากดูเบื้องหลังละครฮาๆของพวกเรานะคะ สามารถชมได้ที่ช่องของน้องสิงโตได้เลยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมไปพูดคุยกันในเพจ Lovely Kids ได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ Love love นะคะ